สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า น้าตาย พูดถึงมือปราบก้านมะยม เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะนั่น ใครช่วยบอกแกหน่อย ยิ่งพูดยิ่งพัง เมื่อวานพาดพิงอัยการไปแล้ว วันนี้ไร้พาดพิง มือปราบก้านมะยม ฉายาลุงอัด ที่ไอแต่มันให้ ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่ง ลุงอัดอาจจะเคยสงสัย ครอบครัวแม่ว่าทำน้อง แต่ปัจจุบัน ลุงอัดได้คลายความสงสัยนั้นไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ลุงอัดได้ช่วยเหลือแม่ในฐานะผู้สูญเสีย เรื่องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่และครอบครัว สิ่งที่ลุงอัดทำสังคมรับรู้กันโดยกว้างขวาง มีประจักษ์พยานชัดเจน การที่นางตายมานั่งไร้วันนี้ แล้วเอาคำพูดเก่าเมื่อปีที่แล้วมาเผยแพร่อีกครั้ง ว่ามือปราบก้านมะยมเคยว่าแม่น้องเป็นฆาตกร แม่น้องควรจะฟ้องมือปราบก้านมะยมทำให้คนที่เป็นเจ้าของฉายานี้เสียหาย เนื่องจากข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นดั่งเช่นที่น้าตายพูดแล้ว ฝากลุงอัดพิจารณาจัดให้ตายอีกสักดอกเถอะครับอีอีภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คุณอัดเขาได้ระบุเหรอว่าใครเอาก้านมะยมตีน้อง ปากเป็นเหตุสังเกตได้ สร้างเรื่องได้ไม่หยุดไม่หย่อน เพื่อหายอดไลค์ยอดแชร์ได้เพิ่มอีกหนึ่งกระทงแน่ ฮ่าฮ่าฮ่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามุมมืดมีคนอาศัยอยู่จริง ใช่ค่ะ ไม่แปลกค่ะ ที่หลายๆคนเคยสงสัย แต่ในเมื่อทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว คนที่มีหัวคิดก็ตาสว่างทันทีค่ะ และ ย้อยเป็นอีกคนหนึ่งที่เคยคิดเหมือนคุณอัดค่ะ แต่ณวันนี้เทใจให้แม่น้อง100 คะแนนค่ะ มันรนหาเรื่องจริงๆ อีริบบินไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เห็นแต่ไส้กรอกผัวมันทุกวัน ตั้งแต่เริ่มคดี ตูสงสัย อีกะตัว กะผัวเป็นคนทำ และตูสงสัยลูกมันเล่นกับน้องรุนแรง จนพลาดเพราะวันที่ 12 ผัวมันเอารถ ไปทำความสะอาด ตอนรถขายตู้มายืนยันเวลาน้องหาย มันกับผัวอยู่หน้าบ้าน คนขายตู้ จำผัวมันได้ แต่อีเถิกมารับรองว่า เวลาไม่ใช่เขาจำผิด แต่มีสื่อถามวันต่อมา เห็นผัวมันขับมอเตอร์ไซค์ลงมาจากทางเขา ที่เจอน้อง เสื้อผัวมันเปียกโชกแต่ตอนนี้เชื่อผลตรวจจากเส้นขน พี่สาวตัวเองแท้ๆยังคอยอิจฉาตาร้อนเอารัดเอาเปรียบดูถูกดูแคลนในขณะที่คนอื่นคอยให้ความช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ฝ่ายสูญเสีย อยากให้พี่อัดจัดให้นางสักดอกสองดอกจะได้อยู่เงียบๆตายยิ่งพูดยิ่งแย่นะคะ เข้าตัวเองหมดเลยค่ะ มันสร้างคอนเทนต์ครับ มันพยายามยั่วยุ ให้แม่น้องออกมาตอบโต้ บอกพวกมัน เป็นกลางมันเป็นกลางตรงไหนคุณอาจต้องจัดให้มันหน่อยนะครับ คนแบบนี้ครับเขาเรียกว่า พวกเนรคุณครับ ปลาหมอตายเพราะปาก กบอยู่ในกะลาอย่ากลางเกินนะเด็กน้อย จัดหนักๆเลยจ้า จัดให้มันหน่อย เอาให้เข็ด คนไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี อย่าให้มันแถ ปากพาสวย สมควรแล้วที่โดนคดีหมิ่นประมาท สาวไส้ให้กากิน เหมือนกับไม่ใช่พี่น้องกัน แกนี่วอนหาเรื่องใส่ตัวจริงๆนางนี่โง่แต่อวดฉลาด จัดเลยนะคะคุณอาจได้โปรดจัดให้นางนี้หน่อย จัดให้เขาหน่อย อยู่นิ่งๆไม่เป็นเลยนะ หาเรื่องใส่ตัวเองแท้ๆหยุดพูดจะดีที่สุด ยิ่งพูดไป ยิ่งหาเรื่องเข้าตัวเองทั้งนั้น ก้านมะยมกับกิ่งไม้ไผ่มันคล้ายกัน นำไปไว้ใต้กอไผ่ เขาวินิจฉัย ไม่ใช่ฟันธง ดูข่าว ดูไม่เป็น คิดตามไม่เป็น ใครเขาจะบอกตรงๆ อีนี่ แต่ก่อนดูเงียบๆ พอเห็นคนอื่นมีกิน มันอิจฉา เงินเป็นเหตุสังเกตได้ แปลกเนาะ คนหมู่บ้านนี้ไม่กลัวกฎหมาย ผู้ว่าควรตระหนัก เรียกปรับทัศนคติด่วน คนไทยต้องเคารพกฎหมาย แต่คนพวกนี้คงไม่ใช่ คนไทยประเทศไทย มีคุณอัจฉริยะคนเดียว เหนื่อยแทน นางต่ออยู่ดีๆไม่ชอบ ปลาหมอตายเพราะปาก จัดเลยนะคะ คุณอัจ จัดให้มันหน่อย นางนี่บ้าจริงๆ นางป่วยทางจิต หรือเปล่า ออกมาพูด ไม่รู้กาลเทศะ ไม่มีใครเตือนบ้าง หรือผัวอยู่ไหน บอกเมียตัวเองบ้างนะ นางนี่ก็ปากดีมาก จัดให้หนักเลยนะคะ คุณอัจ คนพวกนี้ไม่มีสำนึกกันเลย ปากเสีย เมื่อก่อนยังไม่มีอันจะกิน พอมีอันจะกิน ก็เพราะน้องต่ายแท้ๆ สงสารน้องจังเลย ใหญ่นี่เหมือนคนที่อิจฉาตาร้อน